Yeah, yeah, yeah. Ooh. If we make each other happy, then we just can't lose. I don't mean to be that and I might sound like a hedonist, but the simplest way I can put it, you become a habit. The more I consume, the more I gotta have it. Ain't no such thing as too much. If you gave me everything, it'd never be enough, yeah. My black coffee with sugar, no cream. In the morning, you're my supper, top caffeine dream, yeah.
ขั้นตอนแรกก็ทาครีมทั่วใบหน้าและลำคอตามปกติค่ะ ต่อด้วย Beauty Last Baby Face ดี ดี Cream นุ่นจะใช้สองสีผสมกันก็คือชมพูกับสีเบจศูนย์หนึ่งนะคะ ผสมกันหนึ่งต่อหนึ่งส่วน หลังจากนั้นก็ทาทั่วใบหน้าและลำคอได้เลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นขั้นตอนเดียวเลยทั้งกันแดดบำรุงผิวนะคะ แล้วก็ยังช่วยปกปิดริ้วรอยได้ดีอีกด้วยนะคะ ไม่ drop ระหว่างวันจ้า
Makes me just wanna open up. Flavor is sweetest thing in life. I'm addicted to your
ในส่วนของแป้งนุ่นจะใช้แป้ง MEESO Chocolate SPF ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกนะ แป้งที่มีส่วนผสมของผงช็อกโกแลตที่นอกจากมีกลิ่นหอมหวานของช็อกโกแลตมากๆแล้วเนี่ย ยังช่วยต้านอนุมูลอิสระ ผิวแลดูอ่อนเยาว์ ผิวหน้าดูเด็กลงนะ ที่สำคัญเนี่ยมีส่วนผสมของ primer ช่วยปกปิดรูขุมขนให้ดูเล็กลงนะคะ เครื่องสำอางติดทน กันแดด SPF ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวก แน่นอนอยู่แล้ว มาพร้อมพัฟเนื้อเนียนพิเศษช่วยเกลี่ยแป้งให้เนียนเรียบยิ่งขึ้น ที่สำคัญเนี่ยเขากำลังจะมี บี บี ช็อกโกแลตนะคะ ไปติดตามได้ใน IG MEESOTHAILAND ค่ะ
Your love makes me just wanna open up. Flavor.
มาในส่วนของขั้นตอนการเขียนคิ้วนะคะ นุ่นก็จะใช้ที่เขียนคิ้วสีน้ำตาลนะ ทาฐานใต้คิ้วก่อนนะคะ แบบในคลิปเลย
We're supposed to be.
หลังจากนั้นก็ใช้อายแชโดว์หรือว่าที่เขียนคิ้วที่มีอยู่แบบชนิดผงนะคะ กับแปรงหัวตัด ทาให้ทั่วรูปทรงคิ้วของเราแบบในคลิปเลย หลังจากนั้นก็ใช้แปรงหัวตัดนะคะ ทำทรงของดั้งขึ้นมานะ แล้วก็ใช้นิ้วเกลี่ยให้เนียนเรียบเสมอกันค่ะ ตามด้วยบลัชออนนะคะ นุ่นจะใช้ Love Struck ของ เจ แคท นะ สีชมพูอมส้มหน่อยนะคะ ทาทั่วพวงแก้มทั้งสองข้างเลย เพิ่มไฮไลท์ตรงหน้าแก้มนิดนึงนะคะ ทำให้หน้าดูแบบเล่นแสงเล่นเงา
ส่วนการ contour ใบหน้านะคะ นุ่นจะใช้ bronzer สีเหลือบๆทองนะ มีประกาย shimmer แบบเกล็ดเล็กนะคะ ก็ทาทั่วข้างแก้มทั้งสองข้างนะ ข้างใต้ที่เราทา blush on เอาไว้นะคะ แล้วก็ขอบหน้าผากนะคะ แล้วก็ข้างลำคอค่ะ ส่วนปัดคิ้วนะคะ นุ่นจะใช้สีน้ำตาลเข้มนะ ปัดตามรูปทรงคิ้วของเราเลยค่ะ
ต่อมานะคะ นุ่นจะใช้ blush on ของ เจ Cat Love Struck สี Honey Bunches นะคะ ทาทั่วเปลือกตาทั้งสองข้างมันจะออกเป็นสีชมพูตุ่นๆหน่อยนะ หลังจากนั้นก็ใช้สีน้ำตาลนะคะ ที่เราใช้เขียนคิ้วเมื่อกี้ จะใช้น้ำตาลกลางนะคะ ทาตรงปลายๆตานิดนึงให้ดูตาไม่บวมค่ะ ต่อมานะคะก็เขียนอายไลเนอร์เลยตามรูปทรงที่เราต้องการนะคะ แต่ว่านุ่นจะเขียนแบบมี wing ขึ้นมาหน่อยเป็นแบบตาแมวนิดนึงนะคะ ใช้ pencil eyeliner นะคะ ทาทั่ว inliner ด้านบนนะคะ แล้วก็กึ่งกลางตานะคะ ตั้งแต่ปลายตาจนถึงกลางตาดำนะ ก็จะเป็นตาเฉียวๆอย่างนี้ ใช้ไฮไลท์สีขาวนะคะ ทาตรงหัวตานิดนึง ติดขนตานะ ขนตาที่นุ่นใช้เป็นบอกต่อเบอร์ พี ศูนย์ ห้า แปด ค่ะ แล้วก็ปัดมาสคาร่าได้เลยทั้งขนตาบนและล่างจ้า
ขั้นตอนสุดท้ายนะคะก็คือลิปสติก นุ่นจะใช้ลิปสติกของ Note Cosmetics นะคะ เบอร์ สามศูนย์สาม สี Miss Kiss ค่ะ หน้าผมเรียบร้อยแล้ว นุ่นก็ขออนุญาตไปเปลี่ยนชุดนะคะ แล้วก็ไปเดทก่อนนะ โอเค หวังว่าเพื่อนๆคงจะถูกใจลุคนี้กันนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดคอมเมนต์ กดแชร์ให้นุ่นด้วยนะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย ไปเดทแล้ว
Every day I love it. 안 하네. 걔들은 아직 몰라 우리의 밤이 어떻게 빛나는지. 달빛 아래 벗겨진 너의 맛이라는 건 오로지 나네. Every day I love it. Every day I want it.
There is something about your love makes me just wanna open up. Flavor is sweetest thing in life. I'm addicted to your chocolate high. Want you better know that you want me, so let's stay closer. We're supposed to be. Just get high and for us to fly. I'm addicted to your chocolate high.